พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มอบหมายให้พลตำรวจเอกอัคราเดช พิมลศรี ที่ปรึกษาพิเศษตร ผู้อำนวยการสนรดตร เดินทางมาประชุมและติดตามพร้อมให้คำแนะนำการปฏิบัติงานของสนรดตร และรับฟังสภาพปัญหาที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยในที่ประชุมได้มีการรายงานความคืบหน้าการดำเนินคดีกลุ่มบุคคลที่บุกรุกเข้าไปในสถานบริการ ที่มีชื่อว่าร้านเยิ้ม อำเภออู่ไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้คดีมีความคืบหน้าไปมาก สามารถขอศาลอนุมัติหมายจับกลุ่มผู้ต้องหากับพวกได้ กระทั่ง 29 พฤษภาคม กลุ่มผู้ต้องหาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมตัว และกดดันอย่างหนัก ผู้ต้องหากับพวกรวม 12 คนจึงเข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวน พร้อมกันนี้ทางด้านของพลตำรวจเอกอัคราเดชยังได้รับฟังข้อมูลท้องถิ่นเกี่ยวกับกลุ่มบุคคลแก๊งอาชญากรรมต่างๆ บุคคลพ้นโทษ บุคคลตามปฏิทินหมายจับตร และข้อมูลผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตลอดจนรับฟังความคิดเห็นแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติด ของตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการนี้ได้แนะนำแนวทางการปฏิบัติและมีข้อสั่งการ ให้หน่วยปฏิบัติการดำเนินการตามแนวทางของสนรดตร โดยเน้นย้ำการปรับปรุงข้อมูลผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้างทั้งหมด 17 มูลฐานความผิด โดยเฉพาะผู้มีอิทธิพลในทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ ผู้ค้ายาเสพติด บ่อนการพนันรายใหญ่ รวมไปจนถึงผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการลักลอบนำเข้าจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล พร้อมกำชับแนะนำดูแลผู้ปฏิบัติห้ามยุ่งเกี่ยวหรือมีการเรียกรับผลประโยชน์ใดๆ โดยเด็ดขาด สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน